สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับหนูโกติอารามบอยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั่วไทยแบบตลอนทัวร์กับ ตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ ISUZU ดีแม็ก
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลิต้าและ ISUZU D-Max ที่จังหวัดสงขลาค่ะพี่โก้ที่นี่มีประติมากรรมของนางเงือกที่นั่งอยู่บนโขดหินเป็นสัญลักษณ์ของสมิลาค่ะ
แล้วจะพาไปเที่ยวไหนอีกว่ามาสิ
เดี๋ยวลิต้าจะพาไปร้านอาหารเก่าแก่ที่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักชิมเลยค่ะพี่โก้ตามลิต้ามาเลย ถึงแล้วค่ะร้านแต้เฮียงอิวค่ะ อาหารขึ้นชื่อที่นี่นะคะ ก็คือเมนูปลาแล้วก็ยำมะม่วงค่ะลิต้าอยู่กับคุณไพโรจน์นะคะลิต้าได้ยินมาว่าร้านนี้เปิดมากว่า 80 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วคุณพี่เลือกอาหารสดๆใส่ใจลูกค้าแบบนี้ แล้วคุณพี่เลือกใช้รถอะไรอยู่คะ
ผมใช้รถ Isuzu นะครับ ใช้แล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับสบาย
แม่น้องลิต้าครับพี่โก้อยากจะหาอะไรแปลกๆแหวกแนวแหวกแนวเงี้ยมีไหมครับสงขลา
แน่นอนค่ะพี่โกพี่โกเคยปะล่ะที่เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้องย่อตัวก้มหัวแบบอ่อนน้อมถ่อมตนสุดๆเดี๋ยวลิต้าพาไปค่ะ
พาพี่ไปดูหน่อยสิเนี่ยพี่ยอดเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
นี่ไงคะก๋วยเตี๋ยวใต้โรงงิ้วที่อาศัยอยู่ในใต้ถุนโรงงิ้วเตี้ยๆภายในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ถ้าหากว่าคนไม่สังเกตอาจจะเดินผ่านไปเลยก็ได้นะคะ แต่ลิต้าไม่ปล่อยผ่านแน่ค่ะ
ของดีของอร่อยต่อให้นั่งลำบากหากินยากขนาดไหนถ้าเป็นหนูนะครับต้องไปลองซะหน่อยหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ชาวใต้ยืนยันปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก